ธงฟ้าธงฟ้ามาแล้วมีสินค้าแจ๋วๆให้จับจ่ายซื้อหา กรมการค้าภายในเขาจัดมา กระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพชาวประชาเพื่อฟ้าสดใสคนไทยยิ้มได้
มาเตอะปีน้องหมู่เฮาทั้งหลาย ตึงยิ่งตึงใจ มาเลือกซื้อหา บ่มีคนกลางมาบวกเพิ่มราคา ผลิตออกมาถึงผู้ซื้อโดยตรง
นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะนายพรศักดิ์เจียรนัยค่ะ
ครับ
ไงคะผู้สวยไหมคะ
สวยสิครับ ชอบมากเลยครับ แม่นะฮะ เป็นความเจริญก้าวหน้านะฮะแล้วก็เป็นความรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งพลังขับดันนะครับ รายได้ของประเทศไทยของเรานะฮะ
ใช่เพื่อให้เกษตรกรของเราก้าวหน้านะคะยางพารารุ่งเรืองเมืองบึงกาฬรุ่งโรจน์ค่ะ
ครับผมนะฮะทำให้เกษตรกร มีความสุขนะครับ
ค่ะ
สุขสบายนะครับ แล้วก็มีอาชีพการงานที่เพิ่มมากขึ้น
และยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประเทศของเราอีกด้วยนะคะ ไม่น้อยทีเดียวนะคะเยอะเหมือนกันนะคะอีก
ครับ
อีกห้าปีใช่ไหมคะก็จะสามหมื่นล้าน
ถูกต้องแล้วนะครับ
นะคะ
ในปี สองพันห้าร้อย
กระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพชาวประชาเพื่อฟ้าสดใสคนไทยยิ้มได้
เรามาจับจ่ายซื้อขายแลกเปลี่ยนให้เศรษฐกิจหมุนเวียนถ้าเราช่วยกัน
ช่วยกัน
และช่วยกันคนละน้อยละนิด กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันคงยืนนาน
ยืนนาน
วันที่ฟ้าสดใสเราคนไทยยิ้มย่องทั้งพี่ทั้งน้องจะได้สุขสบาย
การผลิตได้มาตรฐาน การผลิตได้มาตรฐานคุณภาพปริมาณ คุ้มเกินราคา เซินเด้อเซินเด้อเซินมา เลือกซื้อเลือกหาสินค้าดีๆ บ่มี ผิดหวัง สินค้าดัง มากมี ธงฟ้าชูธงวันนี้ไอ้น้องเต็มที่เสินสละลา
กระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในเขาจัดสินค้าถูกใจภายใต้ธงฟ้า
มาทำแม่มาซอยกันซื้อหาของดีเด้อล่ะราคาสำบายใจ
เศรษฐกิจจะได้ฟู่เฟืองยิ้มกันได้ตึงเมืองอีสานเหนือกลางใต้เจ้า
แคบมาตาพี่น้องแคบแคบมาตามาเสิร์สินกาตรงฟ้าแล้วบายใจ
ธงฟ้าธงฟ้ามาแล้วมีสินค้าแจ๋วๆให้จับจ่ายซื้อหา กรมการค้าภายในเขาจัดมา กระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพชาวประชาเพื่อฟ้าสดใสคนไทยยิ้มได้